ภายหลังจากอาจารย์อิโนอุเอะทาเคฮิโกะ ผู้แต่งมังงะบาสเกตบอลในตำนานอย่างสลัมดัง ได้ออกมาประกาศผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่า การ์ตูนสลัมดังจะถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ ทำให้แฟนมังงะและอนิเมะคงตื่นเต้นรวมถึงลุ้นกันไปต่างๆนานาว่า เราจะได้เห็นเรื่องราวแบบไหนในเวอร์ชั่นนี้กันแน่ ถึงตอนนี้หลายคนคงได้พิสูจน์แล้วว่า The First Slam Dunk คือของขวัญสุดพิเศษจากการรอคอยมานานกว่า ยี่สิบหก ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวได้อย่างงดงามสมบูรณ์และสมศักดิ์ศรีการ์ตูนบาสเกตบอลที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง The First Slam Dunk เล่าเรื่องราวการดวลเดือดของศึกบาสเกตบอลนัดสำคัญที่แฟนอนิเมะไม่เคยมีโอกาสได้ดู นั่นคือการแข่งขันระดับประเทศระหว่างทีมโชโฮคุกับทีมสุดแกร่งเทคโนซังโน ซึ่งศึกครั้งนี้มีอยู่ในฉบับมังงะเท่านั้น เป็นการบอกเล่าผ่านมุมมองของพอยการ์ดเบอร์เจ็ด ทีมโชโฮคุ โดยมิยางิเรียวตะ ผู้มีปมชีวิตในวัยเด็กที่ต้องสูญเสียพี่ชายคนสำคัญ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแม่เริ่มห่างเหิน มีเพียงบาสเกตบอลเท่านั้นที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ เมื่อพูดถึงสลัมดัง เราจะคุ้นเคยกับภาพของตัวเอกผมแดงสุดกวนอย่างซากุรางิ ฮานามิจิ และคู่แข่งตลอดกาลของเขา รุคาวะ คาเอเดะ ที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องในมังงะและอนิเมะต้นฉบับ แต่ใน The First Slam Dunk ศูนย์กลางของเรื่องคือมิยางิเรียวตะ ทำให้รู้สึกแปลกใหม่พอสมควร ถึงอย่างนั้นการให้มิยางิมาเป็นตัวเอกก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัดเลย เพราะบทที่เขียนออกมาถือว่าเล่าเรื่องได้เป็นอย่างดี มีการใช้เวลาไม่นานก็ทำให้รู้สึกอินไปกับมิยางิได้ทันที เรื่องราวของมิยางิเรียวตะที่เราไม่ค่อยได้เห็นในเวอร์ชั่นต้นฉบับเอง ก็ถูกเล่าออกมาได้อย่างกลมกล่อม สุดท้ายแล้วผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร มาร่วมพิสูจน์ได้ใน The First Slam Dunk